พี่น้องเอ้ยคันแม่นฟังธรรมแล้วอย่าฟังไปซื่อๆถือก็ถือให้มันจำไว้ให้มันทำอย่าได้มาฟังเล่นฟังไปเสียเป่าๆคันแม่นฟังบ่ฮู้บุญได้หากบ่หลายพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะกลับมาพ้อกันอีกแล้วกับผญาแม่กดพ่อทองมื้อนี้แม่กดก็จะเว้าผญาสู่ฟังก็คือ เรื่องสีกากับพระซึ่งบ่ถือกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องจริง เป็นจั่งใดก็ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ มาฟังกรรมสนองเกี่ยวว่ากิกรรมพูดมาก พูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเมื่อเจอมาเจอแล้วเป็นเรื่องจริงบ่ได้เองในเรื่องน้ำเน่าในนิยายเรื่องสีกากับพระละโคปรับกันไว้ขอลำง้อบ่ได้เป็นไม่เบี้ยไม่เมาเอาความเบาเขายุแยหาเผยแผ่ความบ่ดีปั่นก่อนเป็นน้ำตอนโต ขึ้นมาโกบักโม่บักเผาเล่าสิว่าย้ายวงเดือนเฮียนบ่ไกลกับวัดระยะทางบ่ถึงเส้นเป็นตายบ่พระวันนี้มาสวดกุศลาเหม็นพ่อปานหมาตายละนายสั่งหนังหนาพระบุญถมผ้าแปลงสางทางวัดว่าให้สง่าปลูกมาลาต้นไม้ก็เป็นทันทีแถวแต่ก็ยังบ่แล้วมีผ้าป่ามาถวายตกปีมาย่ำใดละมิดเงินเป็นล้านกรรมการเศร้าบ้านอบต.เจ้าหน้าที่มีบัญชีเรียบร้อยเงินเขาวัดว่า มีปัญหาอยู่ว่าคนเหยาะแยอิสานั่นคือย้ายวงเดือนผู้เปลี่ยนแปลงนิสัยเขา เที่ยวหาเว้าขึ้นเฮียนสูงลงเฮียนต่ำว่าแต่พระนี่นำ เงินผ้าป่าทอดให้อมไว้ซื้อรถยนต์ ขนเข้าบ้านให้พ่อแม่ของเจ้าของเอาเงินทองของสงฆ์ไปสร้างเฮียนทางบ้าน หาประจานพระเจ้าขอลำง้อศูนย์มักไงเป็นพี่สาวผู้ใหญ่บ้านประจานได้อย่างสบายเมื่อหนึ่งตะเว้นคายค่อยคำหัดสะดุงเสร็จพิธีทั้งสงฆ์ ยางดูพระล้านไก่ เลยจับไม้กวดจีฝอยกลางเดินบังเอิญมาพบพ่อหมาเถ่านิ่งนอน พระปุณธมก็จึงย้อนตีนขยี้ข้อหมาหมาก็เลยผวาตื่นนอนเสียงห้อง เสียงหมาห้องหยังหยังในระหว่าง ย้ายวงเดือนเดินทางมาพบพ่อก็เลยเว้าเรื่องบ่ดี หาว่าพระทำแบบนั้นทำแบบนี้ร่วมเพศกับหมา หานินทากะเล่เทขี้ฝอยยุยงเศร้าบ้าน เห็นมาแล้วเห็นกับตาแน่ๆเห็นคักๆเห็นแท้ๆเห็นหมาห้องอย่างแห้ง พอลูกแก้งบิณฑบาตวิขาจารย์เสียงคนนินทาขวนเขาบ่มีพ่อปั่น เลยสันน้ำเจ็บของใส่บาตรไหว้พระประธานเรียบร้อยขอลาแล้วจากไป ผู้ใหญ่บ้านหาองค์ใหม่มาแทนได้พี่น้องย้ายวงเดือนมาอยู่แทนเป็นเจ้า ย้ายวงเดือนเล่าหาวละหัวเตอหัวเตินผลประโยชน์ล้วนๆเล่าได้จากวัดว่าเป็นต้นว่าเป็นโคสังฆทานเป็นอาหารการกินหลวงพ่อแอนปันให้ อยู่มาได้2 ปีก็เลยเปลี่ยน ย้ายวงเดือนเปลี่ยนหน้าและเป็นเจ้าวัดว่า เมื่อนึงนั้นได้ปนไปจังหัน เดินมาท่านถึงวัดหรือสักลงตาข้าง หน้าเล่าบิดหน้าเล่าเบี้ยวปั่นหมักแดงตากแดด แลบลิ้นออกไว้ประมาณได้คานิ้วมือปากกระเบี้ยวจนว่าคุ้งหูคนมาดูมาถามแม่นหยังกันแน่ เมื่อวานนี้เห็นเรื่องงัวอยู่วัดป่า หาหมอทำแกนคอหมอทำทวงว่ากรรม ทำกรรมไว้กับพระที่มีศีล เห็นอยัมมทันตากระทั่งที่เดี๋ยวนี้ เต็มที่แล้วย้ายวงเดือนได้เป็นรอยหน้ากระบิดปากกระเบี้ยวสาวฟ้านับแต่ดาว โอ้เอาแล้วอยากเห็นพระบุญถม อยากจะขอขมาจะสวงเศร้าเบาบาง บ่มีทางจะเห็นหน้าพระบุญถมสิมาอีก ย้ายวงเดือนได้รับกรรมสุมือคอยท่าแต่มือตายพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆคนจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อ อายุยืนยาวมันพันปีคำลวงทรัพย์สมบัติทั้งปวงแม่นสิมีหมื่นล้านมาร่วมเจ้าคู่สุคนเด้อค่ะเด้อสาธุ
กี้ ลักกี้ช้างลูกช้าง ว้าว ช้าง ว้าว ช้าง ช้าง ลักกี้ช้างลูกช้าง ช้าง
เฮ้ยกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เดี๋ยวแม่จะพากินข้าวก่อน
ยัง
กินข้าวก่อนลูกค่อยนอน อุ้ยตายลูก ยังไหวครับยังไหว ยังไหวครับ ได้อยู่ครับ
คือการกินแล้วครับ
มันจางมากเลย ลักกี้ช้างลูกช้าง ช้างว้าวว้าวช้างใหญ่ช้าง ช้างช้างช้าง ลักกี้